สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนเนี่ยมารับของฟรีชิ้นนี้กันค่ะ จะเป็นดาบสีทองนะคะเท่มากๆเลยนะ พอเราใส่ออกมานะคะ ที่ด้านหลังของเราเนี่ยมันก็จะใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เด็ดมากๆค่ะ ซึ่งของฟรีชิ้นนี้นะคะแจกทั้งหมด สองพัน ชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วก็สามารถรับได้ฟรีนะคะ จากใน map นี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะจะต้องบอกก่อนค่ะว่าการเข้าไปเล่น map นี้นะคะ ทุกคนเนี่ยจะต้องจอยกลุ่มเขาก่อนนะคะ เขาจะมีเขียนอยู่ค่ะว่าเรานะคะจำเป็นจะต้องจอยกลุ่มเขาก่อนนะคะ จึงจะสามารถเข้ามาเล่น map นี้ได้นะคะ หากว่าใครนะคะไม่ได้จอยกลุ่มเขาเนี่ยตรงนี้นะคะมันจะไม่มีปุ่มขึ้นมาให้เราเข้าไปเล่นนะคะ โดยกลุ่มของเขานะคะจะเป็นกลุ่มนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์กลุ่มนะคะไว้ให้ใต้คลิปนี้เช่นกันค่ะ ไปจอยกลุ่มก่อนนะคะ แล้วก็เข้าไปเล่นใน map กันค่ะสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะง่ายมากๆเลยค่ะ วิธีการรับนะคะก็คือเราเนี่ยจะต้องเข้ามาออนไลน์ทิ้งไว้นะคะ ใน map นี้เนี่ยให้ครบทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนั่นเองค่ะ ทางด้านขวามือบนนะคะ ที่มันเป็นแถบรายชื่อเนี่ยเขาจะมีบอกอยู่นะว่าเราเนี่ยออนไลน์ไปแล้วนะคะ ทั้งหมดกี่นาทีค่ะ ให้ทุกคนนะคะออนไลน์ครบทั้งหมด สอง ชั่วโมงใน map นี้นะคะ แล้วก็เป็น สองพัน คนแรกที่ทำสำเร็จค่ะ ก็สามารถรับของฟรีชิ้นนี้ไปได้นะคะ ยังไงในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ